และสำหรับสีสันวันใหม่ค่ะ น้องการณัฐริกาภูลสวัสดิ์นะคะทำหน้าที่พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจ จะเป็นพื้นที่ใดหมู่บ้านใด และก็เป็นกิจกรรมโครงการอะไรนะคะ เราไปติดตามรับชมกับน้องการณัฐริกาภูลสวัสดิ์ได้ในช่วงสีสันวันใหม่ค่ะ
ฉันตื่นลืมตาได้เกิดมามีเผ่าพันธุ์ เกิดเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี มีความเข้าใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงสีสันวันใหม่วันนี้นะคะ การก็ยังคงมีกิจกรรมและเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ค่ะและวันนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ในส่วนของโครงการทำดีมีอาชีพ ที่ทางหน่วยเฉพาะกิจยะลาค่ะ ร่วมกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา ได้จัดเปิดกิจกรรม แล้วก็เปิดอบรมในโครงการทำดีมีอาชีพ และในหนึ่งในโครงการทำดีมีอาชีพนั้นจะมีโครงการอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามการเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ
ได้ศึกษากับโต๊ะครู ท่านสอนให้รู้จุดมุ่งหมายอิสลาม ทำตามแนวทางตามแบบอย่างท่านนบี คิดกันให้
โครงการทำดีมีอาชีพ ไม่เพียงแต่มุ่งเสริมสร้างให้เยาวชนมีทักษะในการประกอบอาชีพแล้ว แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้ความหลากหลายของวิถีชีวิต และความแตกต่างทางวัฒนธรรมด้วยสันติวิธีค่ะ ทางรายการดอกไม้หลากสีมีภาพบรรยากาศของการเปิดการอบรมโครงการทำดีมีอาชีพของหน่วยเฉพาะกิจยะลา ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา โดยมีพลตรีปรีชาจันโอชาค่ะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา เป็นประธานในการจัดฝึกอบรมในโครงการทำดีมีอาชีพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นรุ่นแรกในการฝึกอบรมในครั้งนี้ และการฝึกอบรมในครั้งนี้จะมีถึง ห้า รุ่นด้วยกันค่ะ ซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจยะลา ร่วมกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลา และสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่ โดยตั้งเป้าหมายในการฝึกอบรมให้กับเยาวชนและประชาชนจำนวน หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต เนื่องจากมีเยาวชนและผู้ด้อยโอกาสเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้รับการศึกษาและไม่มีอาชีพ จึงตั้งเป้าหมายไปที่เยาวชน ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้เกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืนได้ โดยให้เยาวชนได้มีโอกาสในการสร้างศักยภาพให้กับตนเอง ได้แก่ การสร้างความรู้ และนำไปสู่การมีอาชีพ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเอง นำไปสู่ครอบครัวที่เข้มแข็ง และเกิดชุมชนที่เข้มแข็งตามมาได้ในอนาคตค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดช่องว่างทางสังคม และตลอดจนเป็นการลดปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และการว่างงานด้วยค่ะ
ครับโครงการทำดีมีอาชีพเนี่ยนะครับ ความเป็นมาของโครงการนี้ก็ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับ จะเป็นนโยบายของ ผมขอใช้คำพูดว่ากรมนดีกว่านะฮะกรมนได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็โดย เฉพาะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ รวมทั้งส่วนราชการอื่นๆในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ย ได้ จัด เยาวชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั้งแปดอำเภอของจังหวัดยะลา ที่ ว่างงาน นะครับหรือว่า มีปัญหาในเรื่องเอ่อการศึกษาที่ด้อยโอกาสนะครับ เข้ามาเข้ารับการอบรม โครงการทำดีมีอาชีพซึ่งก็มี หลายๆวิชาชีพด้วยกันนะครับ ในครั้งนี้ที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาได้จัด ทำในห้วงเดือนตุลาถึงธันวาเนี่ยจะมีเป้าหมายดำเนินการเยาวชนและประชาชนทั่วไปเนี่ย จำนวนประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับในวันนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่เราได้เริ่ม ครับเปิดดำเนินการสำหรับในพื้นที่อำเภออื่นๆก็ เดินได้เดินทางมาร่วมเข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับโดยหน่วยหน่วยเฉพาะกิจหมายเลขสองตัวในพื้นที่ได้ ได้นำพามา ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการก็มีอยู่หลายประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือ หนึ่ง ได้รับทราบความรู้ในการ ที่จะนำไปประกอบอาชีพต่อไปนะครับในท้องถิ่นของตัวเอง สอง ให้มาศึกษา การเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมโดยสันติวิธีนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยกลุ่มไหนก็ตาม สาม ก็เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับรวมทั้งจะได้รับการปลูกฝังอุดมการณ์ประชาธิปไตยอันพีอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ และท้ายที่สุดก็คือพวกนี้เยาวชนตอนนี้ พวกนี้ก็ในอนาคต ก็จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคตนะครับ
การร่วมมือกันระหว่างหน่วยเฉพาะกิจยะลาและส่วนราชการในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมให้กลุ่มเยาวชนและประชาชนได้มีความรู้และนำไปประกอบอาชีพได้ และในการอบรมในครั้งนี้นะคะ มีถึง หก สาขาด้วยกันค่ะ ซึ่งได้แก่ ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าสตรี ช่างซ่อมไฟฟ้า ช่างซ่อมจักรยานยนต์ ช่างเชื่อมโลหะ ช่างไม้ และการทำขนมค่ะ ซึ่งแต่ละสาขาอาชีพนั้นก็จะมีอาจารย์ผู้สอนคอยสอนอย่างใกล้ชิด และให้ความเป็นกันเองค่ะ
สันติภาพทุกทุกคน ฉันเป็น
ครับในหลักสูตรแรกนะครับ เป็นหลักสูตรเราเรียกว่าฝึกเตรียม ข้าทำงานนะครับ คำว่าฝึกเตรียม นะครับ เป็นหลักสูตรที่ว่า ทุกคนเข้ามาฝึกได้โดยที่ว่าไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะครับเพราะว่าเป็นหลักสูตรระยะยาว โดยเราใช้เวลาฝึก สี่เดือนห้าเดือนสองเดือนแล้วแต่หลักสูตรนะครับ ก็คุณสมบัติผู้เข้าฝึกนะครับก็จบประถมขึ้นไปนะครับ คือวัตถุประสงค์จริงๆในหลักสูตรฝึกเตรียมข้าทำงานนะครับ เพื่อ ให้เยาวชนหรือบุคคลทั่วไปที่ว่างงานอยู่หรือไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อนะครับ คำว่าศึกษาต่อในที่นี้หมายความว่าอาจจะไปทางชั้นมัธยมปลายสายสามัญหรือสายอาชีพทางเทคนิคเทคโนอะไรนะ แต่ว่าของเราเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับ เพื่อฝึกให้มีงานทำ โดยใช้เวลาฝึกไม่นานนะครับสองเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนะครับ แล้วเราจะเน้นปฏิบัตินะครับไม่มีวิชาสามารถอื่นมาแทรกเพราะว่าเวลามันสั้นฝึกให้มีอาชีพจริงๆนะครับ ก็ของเรานะครับมันไม่เหมือนกับทางอาชีวะก็โดยตรงนะครับเพราะทางอาชีวะก็จะฝึกระยะยาว ปวชก็สาม สามปีใช่ไหมปวสอีกสองถ้าไปต่อปริญญาอีกสองแต่ของเราฝึกระยะสั้น เราฝึกนะครับ เน้นการปฏิบัติพอไปทำงานแล้วปุ๊บปั๊บจะไปเป็นหัวหน้าไม่ได้นะครับมันต้องไปเป็นลูกมือก็ก่อนหรือบางคนเนี่ยจะไปเปิดร้านสถานประกอบการเองเช่นช่างซ่อมจักรยานยนต์นะซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเนี่ยอาจจะเปิดร้านเองได้นะครับนอกจากนั้นถ้าไปทำงานบริษัทใหญ่ๆก็ต้องไปเป็นเป็นผู้ช่วยช่างก่อนนะครับเป็นช่างก่อนนะครับ ในส่วนของโครงการทำดีมีอาชีพนะครับเราร่วมกับทางกรมนนะครับโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจยะลาเรานะครับ ก็เปิดฝึกเป็นครั้งแรกนะครับ ที่นี่ แล้วก็เรามีสถานที่พักให้ด้วยมาพักที่นี่นะครับในรุ่นแรกนี้ที่จะเปิดฝึกวันนี้นะครับก็มีหกสาขาช่างนะครับก็มีช่าง หลักสูตรเย็บเสื้อผ้าสตรี ช่างซ่อมจักรยานยนต์นะครับ ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ แล้วก็ ช่างไม้เฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็ช่างเชื่อมนะครับ แล้วก็เป็นช่างทำขนมอาหารด้วยนะครับ คือ ครับครับคือคือรวมทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนนะครับ ครับ สำหรับหลักสูตรทำดีมีอาชีพนี่ใช้เวลาฝึกสองร้อยยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับก็ประมาณเดือนนะครับเราฝึกเต็มที่ นะครับนอกจาก กลางวันเราฝึกปกติแล้วตอนเช้าตอนเย็นตอนค่ำอาจจะมี วิชาเสริม เช่น การ มนุษยสัมพันธ์หรือการ ความเป็นอยู่ร่วมกันโดยมีทางทหารหน่วยเฉพาะกิจยะลามามามาร่วมด้วยนะครับช่วยดูแลเด็กอยู่ด้วย ครับก็ฝากบอกนะครับ พวกน้องๆเยาวชนนะครับ ที่อยากจะมาฝึกอาชีพนะครับ ที่ยังว่างงานอยู่ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งหรือว่ามีโอกาสศึกษาต่อนะครับ มาฝึกที่นี่นะครับเรามีหอพักให้อยู่ฟรีนะครับในหลักสูตรฝึกเตรียมพัฒนานะครับ แล้วก็มีเงินอุดหนุนให้วันละห้าสิบบาทนะครับไม่มากนะครับแต่ว่า หลายหน่วยงานนะครับก็คุยที่นี่เลยว่า ต้องถ้าไปเรียนแล้วต้องเสียค่าวิชาเสียค่าหน่วยกิตแต่ที่นี่มาอยู่ฟรีแล้วมีเงินอุดหนุนห้าสิบบาทด้วยนะครับมีที่พักก็อยู่ฟรี ไม่มีค่าเทอมเรียนก็เรียนฟรีนะครับในหลักสูตรฝึกเตรียมนะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับนอกจากฝึกเตรียมพัฒนาแล้วเรามีหลักสูตรยกระดับนะครับ ถ้า พวกช่างหรือว่าพวก ที่ทำอาชีพต่างๆครับเยาวชนหรือว่าบุคคลทั่วไปนะ เรามีหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงานด้วยนะครับมาเพิ่มเติมได้อาจจะเป็นสิบวันห้าวันแล้วแต่สาขานะครับอันนี้ก็มามาเรียนฟรีเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นเรามีการฝึกในชนบทนะครับตามหมู่บ้านต่างๆเราก็ไปฝึกให้ถึงบ้านเลยรวมกลุ่มกันได้เราไปฝึกให้ทุกอย่างฟรีหมดนะครับ แล้วก็มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนี้เราจริงๆแล้วมันเป็นมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับมันมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม แล้วถ้าคนที่ผ่านมาตรฐานถือว่าเก่งนะครับผ่านชั้นหนึ่งก็ไปชั้นสองชั้นสาม นะครับโดยเฉพาะชั้นสามนี่ประเทศไทยเรามีไม่กี่คนนะครับที่ผ่านและสามารถเอาใบมาตรฐานนี้ไปทำงานต่างประเทศได้นะครับ มาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ นอกจากนั้นผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนะครับเราได้ทำกันนี้ขณะนี้เราได้ฝึกโครงการไทยเข้มแข็งนะครับพูดสั้นๆว่าโครงการไทยเข้มแข็งอยู่ ในหลักหลักสูตรนี้ก็ใช้เวลา ฝึกสิบวันหลายสาขานะครับไปฝึกในหมู่บ้านหรือมาฝึกในศูนย์ จบแล้วเรามีอุปกรณ์เครื่องมือ ประกอบอาชีพไว้ด้วยนะครับเป็นงบประมาณของทางรัฐรัฐบาลเขาได้คนละ ไม่ต่ำกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะต่อคนเป็นเราจะให้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือประกอบอาชีพด้วยในโครงการไทยเข้มแข็งนะครับก็กำลังฝึกอยู่ด้วยตอนนี้นะครับครับ
นิด
ครับ
เข้ามาชิด
ขอบคุณมากครับ
กันสักหน่อย คุยกันบ่อยๆแล้วค่อยๆ
ก็เรามีความรู้สึกว่าดีใจ ดีใจที่ว่าหน่วยทหารมาดูแลประชาชนในหมู่บ้านของเราค่ะ แล้วก็ดีใจแล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่าจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้จักมาอบรมครั้งนี้ แล้วก็จะกลับกลับไปพัฒนาหรือว่าสร้างอาชีพให้ครอบครัวของเราสร้างรายได้ให้ครอบครัวค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทางหน่วยงานหน่วยงานทหารหรือว่าฉกยะลาที่สิบสามแล้วก็ศูนย์พัฒนาแรงงานที่ให้การสนับสนุนกับเยาวชนและก็ชุมชนของเราค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ดีใจครับ ดีใจที่ที่ทหารได้แจ้งมาในในหมู่บ้านว่าโครงการนี้เปิดแล้วอย่างนี้ ก็สมัครเลยครับ ก็อยากทำงานครับ อยากทำงานแบบประชาชนทั่วไปนี่ <laughs> ก็อยากชวนทุกๆคนให้เข้ามาร่วมโครงการนี้ครับ โครงการนี้มันมันดีครับ มันดีสำหรับเยาวชนที่ที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็เข้ามาได้ครับ
ชาวลุ่มน้ำปัตตานีฉันเป็นคนดี ปักใต้รุมมอกกีตอ
ประโยชน์ที่เยาวชนและประชาชนจะได้รับจากการฝึกอบรมนี้ คือการได้นำความรู้ความสามารถไปประกอบอาชีพของตนเอง เสริมรายได้ให้กับครอบครัว ชุมชน และยังเป็นการลดปัญหาการว่างงาน ส่งเสริมให้สังคมเกิดการพัฒนาในระบบเศรษฐกิจ ที่จะนำมาซึ่งความสันติสุขอย่างยั่งยืน และเป็นการสรรสร้างความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับพี่น้องประชาชน ซึ่งเยาวชนจะเป็นรากฐานของความเข้มแข็งในทางสังคม และเป็นพลังสำคัญของชาติในอนาคต ในการสร้างสันติสุขให้กับพื้นที่ปลายด้ามขวานต่อไปค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ หรือน้องๆเยาวชนที่กำลังว่างงานอยู่ละก็ ก็สามารถเข้าสมัครการฝึกอบรมในสาขาต่างๆ ได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านท่านนะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม หก สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ได้ตลอดเวลาค่ะ หมดเขตการรับสมัครถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม